กับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินเหมาะทำธุรกิจนะครับเหมาะสร้างปั๊มน้ำมันนะครับทำเป็นที่จอดรถสิบล้อนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับของเราเหมาะเลยนะครับของเราติดถนนใหญ่นะครับถนนเส้นสามสองหนึ่งมาลัยแมนนะครับแล้วที่ดินนะครับหน้ากว้างมากนะครับใช้ได้เลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่หนึ่งงานกับอีก แปดสิบสี่ ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราขายเกินราคาประเมินนิดเดียวนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะน่าซื้อเก็บไว้นะครับครับราคาประเมินนะครับอยู่ที่ไร่ละ ล้านสองนะครับของเราขายเพียงแค่ไร่ละหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับถือว่าราคาน่าจับต้องนะครับนะครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าที่ดินของเรานะครับอันนี้คือถนนเส้นสามสองหนึ่งมาลัยแมนนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปอำเภออู่ทองนะครับจากที่นี่นะครับไปถึงอำเภออู่ทองนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปวัดเขาทำเทียมนะครับพาเด็กๆนะครับไปไหว้พระไปทำบุญนะครับแล้วก็จะมีอ่าสกายวอล์กนะครับให้เด็กๆนะครับได้เดินชมวิวสวยๆนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดเขาทำเทียมนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับถ้าอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ เรามองไปนู่นเลยนะครับเราจะเห็น วิวภูเขาอยู่นะครับอันนี้คือเป็น วัดเขาทำเทียมนะครับที่เรามองเห็นภูเขาอยู่นั่นนะครับเนี่ยจะเป็น วิวภูเขาเลยนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เก้าสิบแปดกิโลนะครับเนี่ยครับของเราเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับเนี่ยครับจะไป อู่ทองไปตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกลับเข้ากรุงเทพนะครับเนี่ยของเราจะอยู่บนถนนนี่เลยนะครับเนี่ยครับ สวยนะครับแปลงนี้เหมาะทำ ธุรกิจนะครับสร้างปั๊มน้ำมันนะครับเปิดเป็น โกดังให้เช่านะครับหรือว่าจะทำเป็นที่จอดรถนะครับทำธุรกิจต่างๆนะครับของเราเหมาะนะครับ นี่ครับสภาพแวดล้อมนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่นะครับอันนี้คือที่ดินของเรานะครับ ราคานี้ถือว่าราคา จับต้องได้เลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีเงินซื้อนะครับเนี่ยครับแปลงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าราคาประเมินนะครับไร่ล้านสองนะครับเจ้าของอยากขายด่วนนะครับ ครับนี่นะครับลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับผมให้ เอฟ ซี ดูผังก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ทำความเข้าใจนะครับอันนี้คือตรงจุด ที่ผมยืนอยู่นะครับนี่คือจุดนี้นะนี่ครับ นี่ครับส่วนไปด้านนี้นะครับนี่เนี่ยถ้าเราไปด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของที่ดินของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยมานี่มานี่นะครับเนี่ยนะผมจะเอาเนี่ยแพนกล้องไปนี่ เนี่ยไหมครับเนี่ยของเราจะไปนี่นะครับที่เรามองเห็นถนนดินอยู่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับนี่คือตรงถนนดินนะเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับให้ เอฟ ซี ดูลักษณะนี้ก่อนนะครับนะอาจจะได้ทำความเข้าใจนะครับ ครับอ่ะผมพาไปดูรายที่ดินของเรานะครับครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ เราไปนู่นเลยนะครับไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับของเรานะครับ เราจะได้ความกว้างนะครับของด้านหน้านะครับที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับหน้ากว้างนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนเนี่ยครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะทิศเนี้ยนะครับเนี่ยทิศเหนือนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งทางขาขึ้นด้วยนะครับนะครับทำธุรกิจนะครับเนี่ยถ้าท่านใดที่ดูงอเฮงนะครับฝั่งขาขึ้นนะครับและหันหน้าขึ้นทางทิศเหนือนะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะนี่ครับอ่ะนี่ครับถนนนี่นะนี่ครับ เราไปถึง นู่นเลยนะครับตรงคันด้านด้านโน้นนะครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่เนี่ย เนี่ยดูนิ้วโป้งผมนี่นะนี่ครับเนี่ยไปเนี่ยนะครับ เนี่ยส่วนตรงแหลมนี่หน่อยนะครับไม่ใช่ของเรานะครับเนี่ยของเราก็คือเนี่ยนะครับเนี่ยส่วนที่เราเห็นด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นแปลงที่ของเราแล้วนะครับ เนี่ยครับ ท่านที่ชอบที่ดินหน้ากว้างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ นี่ครับเจ้าของอยากขายด่วนนะครับ นะครับที่ดินติดถนนใหญ่นะครับน่าซื้อเก็บไว้นะครับมีอนาคตแน่นอนนะครับ นะครับของเราเป็นแปลงที่ ทำนาอยู่นะครับ นะครับที่ดินหน้ากว้างนะครับน่าซื้อเก็บไว้นะครับ นะครับแล้วก็ถนนตัวนี้นะครับเป็นของเรานะครับเจ้าของเขาทำเอาไว้นะครับจะทำเอาไว้ วิ่งสำหรับเรานะครับที่แรกเจ้าของนะครับตั้งใจจะ ทำโคก ปลูกบ้านนะครับแต่ตัวนี้เอาเป็นเหมือนกับ บ้านสวนอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เลยทำโคกเอาไว้หน่อยนะครับแต่ตัวนี้เจ้าของนะครับอยากขายด่วนนะครับ นะครับจากตรงแปลงที่หนึ่งของเรานะครับพาเด็กๆนะครับไป ไหว้พระไปทำบุญได้นะครับที่วัดเขาดีสลักวัดเขาทำเทียมนะครับนั้นก็จะมี จุดชมวิวนะครับจุดถ่ายรูปที่สวยเยอะเลยนะครับที่วัดเขาทำเทียมนะครับเนี่ยแหละครับแล้วก็จะมีสกายวอล์กนะครับให้เด็กๆนะครับเดิน ชมวิวนะครับ อ่าครับหลักเขตเราอยู่ตรงนู้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับนี่ครับแล้วก็จากเนี้ยผมย้อนกลับขึ้นไปโน่นนะครับไปหาด้านถนนนะครับ นี่ครับจากตัวนี้ไปถึงตรงด้านถนนนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับครับแล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงไป อีกด้านหนึ่งนะครับของที่ดินของเรานะครับครับด้านท้ายนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนะครับตรงๆไปนู่นเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับ นะครับส่วนบ่อนี่ครับจะอยู่ในที่ดินของเรานะครับ นะครับเจ้าของขุดบ่อเอาไว้นะครับประมาณ ไร่หนึ่งนะครับเนี่ยเก็บน้ำเอาไว้นะครับ นะครับอยากจะ ปลูกบ้านริมบ่อริมอะไรได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่ มีไอเดียนะครับเปิดเป็นร้านอาหารนะครับเนี่ยครับมีลูกค้านะครับเนี่ยผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับได้แวะเวียนมาชิมอาหารรสชาติอร่อยๆนะครับ ได้เลยนะครับ นี่ครับของเราจะมีโคกนะครับอยู่ลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับแต่เรียกว่าวันข้างหน้านะครับถ้าเรา อ่า ไม่อยากได้บ่อนะครับเนี่ยดินที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ เขี่ยลงนะครับก็จะเป็นพื้นนาทั้งหมดนะครับเพราะว่าดินนะครับก็คือจากในบ่อนะครับเจ้าของอยากจะได้โคกปลูกบ้านด้วยนะครับมีบ่อด้วยนะครับ นะครับแล้วเส้นนี้นะครับรถ สิบล้อนะครับรถขาจรนะครับเยอะนะครับถ้าทำธุรกิจนะครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับ นี่ครับที่ดินหน้ากว้างนะครับ ราคาถือว่าไม่เวอร์ด้วยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับข้าวกำลังเขียวสวยเลยนะครับ ครับแถวนี้นะครับ ถือว่า น้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับ มีน้ำนะครับให้ชาวนานะครับเนี่ยทำนาทั้งปีเลยนะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับแล้วก็ให้คนเขา เช่าทำนาไปก่อนก็ได้นะครับ นะครับที่ดิน ติดถนนใหญ่นะครับราคานี้ถือว่าน่าน่าซื้อเก็บไว้นะครับ นะครับอนาคตไปได้อีกไกลเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ ครับส่วนด้าน ตรงๆไปนี่นะครับนั่นนะครับอันนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ตรงปลายแหลมนะครับที่ดินของเรานะครับก็คือทิศตะวันออกนะครับส่วนด้านถนนนะครับจะเป็นทางทิศเหนือนะครับในทิศเนี้ยนะครับ นี่ครับของเราเป็น ชุมชนนะครับ เพื่อนบ้านนะครับอยู่รอบๆเยอะเลยนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับด้านนี้นะนี่ครับอ่ะเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรง นี่ครับเนี่ยเสาปูนเรานี่นะเนี่ยครับหักอยู่เนี้ยนะครับ นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะนี่คือด้านท้ายนะครับ นี่ครับ ไปถึงแนวเขตของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับด้านนี้นะครับ นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็น อ่า มุมนี้นะครับนั่นนี่ครับเนี่ย เนี่ยมุม สามร้อยสี่สิบนี่ครับเนี่ยตรงด้านบนนี่นะนี่ครับนี่ก็คือ ตรงไปนู่นเลยนะครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับไปถึงแนวเขตของเรานะครับเรามองตรงๆไปนี่เลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบนะครับก็คือด้านท้ายนะครับส่วนด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ยี่สิบสองไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ